ครับท่านผู้ชมครับในอดีตที่ผ่านมาไม้สักถือเป็นไม้เศรษฐกิจชนิดหนึ่งที่ทำรายได้ให้กับประเทศอย่างมหาศาลครับแต่ปัจจุบันเนี่ย จำนวนไม้สักได้ลดปริมาณลงอย่างรวดเร็วนะครับจากป่าธรรมชาติ ขณะนี้กรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้สนับสนุน ให้ชาวบ้านเกษตรกรตลอดจนเอกชนได้เข้ามาปลูกสร้างสวนสักเพิ่มนะครับเพื่อสร้างรายได้ ให้กับชาวบ้านและก็นำรายได้ เข้าประเทศเหมือนอดีตที่ผ่านมานะครับช่วงภัยเกษตรกรวันนี้เรามา พบกับดร.สาโรจน์วัฒนสุขสกุลนะครับ นักวิชาการป่าไม้ ชำนาญการพิเศษนะครับผู้อำนวยการสถานีวัฒนวิจัยงาวอำเภองาวจังหวัดลำปางถึงความเป็นไปได้ในการปลูกสัก ในประเทศไทยเพื่อการค้ากันครับ
ครับการส่งเสริมการปลูกไม้สักในเชิงพาณิชย์มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับยิ่งนับวันก็ไม้สักก็ยิ่ง ขาดแคลนมากขึ้นนะครับ แต่ข้อสำคัญการปลูกไม้สักนะครับที่ดินจะต้องมีเอกสารสิทธิ์ปลูกนะครับ ขั้นตอนการปลูกเราก็ ปลูกแล้วก็ขอขึ้นทะเบียนสวนป่าครับ จากทางราชการ
ครับ
หลังจากนั้นตอนเราจะตัดฟันก็ไปขออนุญาตตัดฟันอีกทีหนึ่งได้นะครับ
จากกรมป่าไม้ จาก
ตอนนี้จากทสจ.นะครับ
ครับ
ครับ แล้วต่อไปก็ ในอนาคตอาจจะมาที่กรมป่าไม้อีกนะครับ
คือหมายถึงว่าถ้าเรามีพื้นที่บ้านเป็นของตัวเองเนี่ย เราสามารถปลูกเองได้ไหม
ครับเราสามารถปลูกเองได้เราปลูกเองได้แต่ว่า ตอนจะตัดฟันคือเราต้องไปขออนุญาตเจ้าหน้าที่คือไปขอขึ้นทะเบียนสวนป่า
ครับ
ก่อนนะครับแต่ที่สำคัญคือเน้นย้ำไงที่ต้องมีเอกสารสิทธิ์อย่างน้อยต้องเป็นสปก.ครับ จะเป็นพบท.5ก็ไม่ได้ ครับเป็นสปก.เป็นนส.3เป็นโฉนดก็สามารถปลูกได้
ปลูกได้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ก็สามารถขอขึ้นทะเบียนได้ถูกต้องตามกฎหมายตามพรบ2ปลูกสร้างสวนป่า2535นะครับ
ทีนี้การปลูกการสร้างสวนป่าสักเนี่ย เราวิธีการปลูกยังไงคือระยะห่างการปลูกเนี่ย
ระยะห่างการปลูก ที่ผมแนะนำณปัจจุบันนะครับ2x4นะครับถ้าสภาพดินดีๆก็2x4ประมาณ 5-6 ปีเราก็ตัด สาง
2 คูณ 4 เมตร
2x4 เมตรครับก็ไร่ละ200
แล้ว
ต้น
ไร่ละ200 ต้นนะ
5-6 ปีเราก็ตัดออกไปครึ่งหนึ่ง
ครับ
ตัดสางออกไปครึ่งหนึ่งก็เหลือ100 ต้น
พื้นที่ เท่าไหร่ถ้าปลูกแล้วจะคุ้มทุนนะครับ
พื้นที่ว่าจะเท่าไหร่คุ้มทุนก็ เราก็สามารถปลูกได้ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นพื้นที่คุ้มทุนแต่ว่า ถ้ารายย่อยไม่สามารถยึดเป็นอาชีพได้นะครับถ้า10 ไร่คุณจะยึดเป็นอาชีพค่อนข้างจะลำบากเพราะว่าช่วงนี้คุณต้องมี ค่าใช้จ่ายในระหว่างที่รอต้นสัก
อ๋อ
เพราะต้นสักเป็นไม้รอบตัดฟันยาวนะครับ
อ๋อประมาณเท่าไหร่
ก็ตอนนี้เราก็ลดจาก 40 ถึง 60 ปีมาเหลือที่ 15 ปี
อืม
ที่ 15 ปีนี่เราเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสัก30 เซนติเมตรได้อยู่นะครับ
อืม
หรือไม่ก็เส้นรอบวงนี่100 เซนติเมตร
แล้วมีโอกาสไหมฮะที่กรมป่าไม้จะส่งเสริมการปลูกสักให้กับชาวบ้าน ในอนาคต
ก็ ตอนนี้กรมป่าไม้ก็ส่งเสริมอยู่ครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็ผลิตพันธุ์ดีขึ้นมาก็
ครับ
แจกจ่ายชาวบ้านอยู่บางส่วนนะครับ นะเผอิญครับว่าไม้สักที่เราพันธุ์ดีของเราเนี่ยต้นทุนค่อนข้างจะสูงหน่อยนะครับถ้าเป็นการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนี่ต้นละ15 บาทนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็พยายามจะลดต้นทุนต่อต้นลงมา
อืม
โดยใช้การปักชำควบคู่กับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
อืม
ตอนนี้ก็ผลิตได้ในราคาต้นละประมาณ7 บาทครับ
7 บาท
และปัจจุบันก็ผมก็ ให้ชาวบ้านก็ มาขอได้ก็ผมให้พัน รายละ200 กล้านะครับ ถ้าคนไหนอยากได้มากๆโอเคก็ ให้มาฝึกอบรมกับเราเราก็ ฝึกอบรมให้ แล้วก็ให้พันธุ์ไปด้วยแล้วคุณไปขยายพันธุ์เอาเองนะครับ ปลูกสักมันก็มีปัญหาปลูกสักมันก็ไม่ค่อยมีแต่ว่า พื้นที่ค่อนข้างจะจำกัดหน่อยนะ
อ๋อ
ครับพื้นที่จำกัดคือว่าแต่ที่น้ำท่วมขังหรือไม่ที่ดินเหนียวก็ไม่ควรจะปลูกสัก
ครับ
สักมันชอบที่ในที่ดินระบายน้ำได้ดี
อืมอืม
ดินลึกนะครับดินร่วนซุย
อืม
และความเป็นกรดเป็นด่างประมาณ 6.5 ถึง 7.5 นะครับ
อืม อืมแล้วตอนนี้เนี่ยทางกรมป่าไม้เรามีศูนย์วิจัยเกี่ยวกับพวกสัตว์เยอะไหมฮะ
แล้วตอนนี้ก็มีที่ สถานีวนวิจัยงาวเป็น แม่ข่ายอยู่
ครับ
ที่เดียวนะครับ
อ๋อ
แล้วเราก็มีหน่วยงานสนับสนุนอยู่ที่ตามภาคต่างๆ
ครับ
ครับ
อืม
ก็เราผลิตก็ได้ไม่เยอะส่วนใหญ่เราจะผลิตใน เชิงการวิจัยทดลองและส่วนที่เหลือก็แจกจ่ายให้ประชาชนไปปลูก ต่อไปข้างหน้าคิดว่าเราตอนนี้เราก็ กำลังดำเนินการก็จดทะเบียนพันธุ์พืชใหม่อยู่
ครับ
นะสำหรับไม้สักเราจดอยู่10 สายพันธุ์นะครับ แล้วต่อไปคิดว่าคงจะต้องประสานงานร่วมมือกับบูรณาการกับภาคเอกชนหรือไม่ก็ ประชาชนทั่วไป เพื่อขยายสักพันธุ์ดีนี้ให้ปลูก
อืม
เป็นของประเทศ ไม้สักมันมีอยู่พันธุ์เดียวก็เป็นเทคโตนาแคนดิสนะครับ
ครับอืม
เป็นสักตัวเดียวที่ว่าที่เขาเรียกว่าสักทองสักไขสักขี้ควายตัวนี้มันขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำขึ้นอยู่กับแร่ธาตุในดินนะครับ ปลูกได้ทั่วประเทศแต่ว่า ผมรับประกันว่าปลูกได้ทั่วประเทศแต่ว่าพื้นที่คุณต้องเลือกที่ระบายน้ำดีหน่อย การเจริญเติบโตก็มีผลเกี่ยวกับพวกแร่ธาตุในดินพวกโครงสร้างของดินนะครับ
อ๋อก็มีส่วน
ลักษณะโครงสร้างของดินก็มีผลกับการเจริญเติบโต ครับ
ถ้าเกิดว่าเกษตรกรอยากจะปลูกสัก เป็นอาชีพอาจจะเป็น เหมือนกับเป็นบำนาญในระยะยาวเนี่ยเราจะแนะนำเขาอย่างไงบ้างฮะ
แล้วตอนนี้เราปลูกให้บางคนเมื่อก่อนเขาว่าปลูกไม้สักให้ลูกหลานชายนะปัจจุบัน เราไม่จำเป็นเพราะ15 ปีคุณก็สามารถตัดใช้ประโยชน์ได้แล้วนะครับ
อืมอืม
ก็วันก่อนผมเข้าไปประชุมที่ ประชุมสักโลกนะ
ครับ
ก็ของบางประเทศเขา40 เดือนเขาตัดมาใช้ประโยชน์ได้แล้วคือ3 ปี 4 เดือนเขาก็ตัดมาใช้ประโยชน์นะครับเพราะปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีสมัยใหม่
ครับ
เปลี่ยนเนื้อไม้มันดูสีมันเข้มขึ้นดูมันดีขึ้นนะครับ
ส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ไม้สักเขา เอามาใช้ประโยชน์อะไรฮะหลัก
ปัจจุบันมาทำพวกเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ตกแต่งภายในนะครับ
ๆอืม
มาใช้เป็น built-in ภายในนะ
อืม ตอนนี้เห็นบอกว่าไม้สักมันอยู่ใน เรื่องพรบใช่ไหมฮะ
ครับ
พรบจาก
<coughs> มันอยู่ในเป็นตามมาตรา 7 ตามพรบ 2484 ครับ
ครับ
ไม้สักไม้ยางไม่ว่าจะขึ้นอยู่ที่ไหนแต่คุณจะตัดต้องขออนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่
อื
ครับ
มแล้วมีโอกาสเป็นไปได้ไหมว่าปลูกโดยไม่ต้องขออนุญาต
ตอนปลูกไม่ต้องขออนุญาตแต่ตอนตัดต้องขออนุญาต
ต้องอนุญาตใช่ไหมฮะ
ต่อไปข้างหน้าก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะมีอยู่หลายภาคส่วนคือว่าต้องการเอาไม้สักออกจากบัญชีไม้หวงห้ามอยู่นะครับ
ครับอ๋อ
ก็ตอนนี้ก็ คงต้องทำประชาพิจารณ์ดูว่ามันจะข้อดีข้อเสีย
อืม
เป็นอย่างไรนะครับ
ทำไมยังเป็นไม้หวงห้ามเพราะอะไรครับ
เพราะเมื่อก่อนกับไม้สักกับไม้ยางนะเพราะตอนนั้นก็ไม้สักก็มาใช้ ขายมา บูรณะบ้านเมือง
ครับ
สมัยก็ตอนสงครามโลกครั้งที่2นะครับ
ครับอ๋อ
ส่วนไม้ยางเขาตอนนั้นก็ใช้น้ำมันยางเป็นเชื้อเพลิงนะครับ
ก็เลยกลายเป็น ไม้หวงง่ามมาไหม
เลย เป็นข้อบังคับ
อ๋อ
ในของตามพรบ2484
อันนี้คือเป็นที่มาของไม้หวงห้าม
ครับ
ยังไงยืนยันว่า เกษตรกรที่สนใจปลูกสักทั้งสวนป่าสักก็ยังทำได้เพียงแต่ว่าทำตามขั้นตอนของกฎหมาย
ครับ
ในโอกาสที่ประเทศไทยและภูมิภาคจะเข้าสู่ AEC เนี่ยนะคะ อาชีพปลูกสร้างสวนป่าก็เป็นอาชีพหนึ่งนะคะที่สามารถเตรียมพร้อมเข้าสู่ AEC กฎระเบียบของแต่ละประเทศเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ เราเองในฐานะประเทศไทยการลงทุนปลูกไม้สัก เราก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบกฎเกณฑ์นะคะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยทางส่วนของราชการก็จะค่อยๆอารมณ์มารวยหรือว่าหาทางผ่อนปรนแล้วก็หาวิธีทางที่จะให้ทางเอกชนเนี่ยมาลงทุนได้ง่ายขึ้น ในส่วนของท่านเอกชนทั้งหลายนะคะ ถ้าท่านจะเตรียมพร้อมเข้าสู่ AEC สิ่งหนึ่งก็คือท่านต้องแม่นยำในเรื่องกฎระเบียบในประเทศของตัวเอง แล้วก็ระเบียบของประเทศอื่นที่ท่านจะไปค้าขายด้วยนะคะ ถ้าเราทำถูกต้องตามกฎระเบียบของประเทศเราเองเป็นหลักแล้วเนี่ยการที่เราจะไปสู่ AEC ค้าขายกับแต่ละประเทศเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ง่าย แล้วก็สามารถทำได้ค่ะ ในส่วนของ ยุโรปนะคะ EU ได้กำหนดว่าปี 58 เนี่ยสินค้า วัสดุเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเนี่ยที่จะเข้าไปขายกับเขาเนี่ยต้องมีถิ่นกำเนิดที่ชัดเจนของผลิตภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์ชิ้นนั้นๆเข้าไปนะคะ อันนี้ค่ะถ้าเราไทยเนี่ยเตรียมพร้อมโดยเฉพาะถ้าว่าเราจะลงทุนปลูกต้นสัก เป็น สวนสักขนาดใหญ่เนี่ยนะคะเราทำตามระเบียบเลยนะคะ โดยที่ว่าก่อนจะปลูกท่านก็มาขึ้นทะเบียนสวนสักกับเรา เมื่อท่านจะตัดท่านก็มาแจ้งว่าจะตัดเราก็จะมีใบ certificate ให้ว่า ไม้สักอันนี้ท่านตัดจากในที่กรรมสิทธิ์ของท่านนะคะ ไม้สักอันนี้ได้เอาไปนำไปแปรรูปเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เมื่อส่งเข้าไปขายที่สหภาพยุโรปเนี่ยนะคะ ก็เป็นสินค้าที่ถูกต้องตามระเบียบกฎเกณฑ์ของทางสหภาพยุโรปค่ะ ในส่วนของ AEC เนี่ยก็เข้าใจว่าแต่ละประเทศก็ต้องเตรียมพร้อมอันนี้เหมือนกัน ที่เขาจะไปแข่งขันกับสหภาพยุโรปให้ได้ ไทยเราก็เป็นหนึ่งที่อยู่ใน AEC ที่จะดำเนินกิจกรรมร่วมกันนี่นะคะ เตรียมพร้อมตั้งหลักไว้ก่อนค่ะ แล้วก็พยายามศึกษากฎหมายของ ประเทศข้างเคียงนะคะ เพื่อที่จะพร้อมแล้วก็เข้าไปลงทุนแล้วไม่มี ปัญหาทางด้านกฎระเบียบ แล้วก็จะทำให้การดำเนินกิจการของท่านเนี่ยราบรื่นนะคะ ก็มีปัญหาในเรื่องของวิชาการในเรื่องของกฎระเบียบที่จะลงทุนปลูกสร้างสวนป่าก็เชิญปรึกษาได้ที่กรมป่าไม้ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อนะคะ ก็โทรที่เบอร์ 02 561 4292 ถึง 3 นะคะ ก็จะมีโอเปอเรเตอร์นะคะ ท่านก็บอกว่าท่านอยากจะติดต่อทางด้านไหนนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะ โอนสายไปทางแผนกที่ท่านต้องการที่จะรับทราบบริการนะคะ ค่ะ
สมมติว่าอันนี้กุเสร็จเต็มแล้วนะ
อ๋อทำแล้วก็นี่ใส่เต็มคือใส่เต็มแล้วจะต้องเป็นแบบนี้
เต็มแล้วมันจะเป็นสภาพแบบนี้
อ่ะครับ
แล้วเราก็ต้องมาเก็บขอบให้สวยอีกแบบนี้
อืม
เราต้องมาเก็บให้มันสวย